ปั๊มเช็ค แรงดันน้ำมันเชื้อเพลิง การติดตั้ง แล้วก็ประกอบ กับเครื่องมือพิเศษนะสาย เข้าแล้วก็สายตัวนี้ สายเข้าไปที่เครื่องคราวนี้เราก็คราวนี้แบตเราเต็มแล้วนะ แล้วก็เสียบสวิตช์กุญแจ คราวนี้เราก็วัดค่าแรงดันน้ำมัน อ่า แรงดันจะต้องไม่ตกถ้าแรงดันตกอย่างนี้แสดงว่า ปั๊ม เริ่มมีปัญหา นะ เนี่ยแรงดันไม่ไม่ถึงสองร้อยเก้าสิบสี่กิโลพาแสดงว่ารถคันนี้ไม่สามารถติดได้ เนื่องจากปั๊มมีปัญหานะเราเราต้องถอดปั๊มออกมา service
อาจ
นะ
ปั๊มสกปรกก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่บางทีอาจจะกรองอุดตัน
พวกเขม่าอะไร
อ่าเปลี่ยนมอเตอร์ไปนะอันนี้คือแรงดันตกบกพร่องปกติแรงดันมันจะต้องขึ้นมา ประมาณสามบาร์หรือสองร้อยเก้าสิบสี่กิโลพานะประมาณประมาณ จะต้องอยู่ประมาณนี้และจะต้องไม่ตก
ถ้าตกคือปั๊มมีปัญหาเลย
อ่า เมื่อกี้มันขึ้นไปแล้วมันตกมันแสดงว่าปั๊มนี้มีปัญหา
ถ้าตกมานิดหนึ่งก็คือเริ่มตกก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ ใช่ก็ต้องอยู่นี่อันนี้ปั๊มปั๊มมีปัญหานะ
ห้ามตก ผมมายามาเดี๋ยวผมจะลองรถมาวัดอยู่นะ
อ่าโอเค